ออกไม่ได้อ้าว อ้าว ติดหนืดติดหนืดหนืดเอ้ยมึงเรียบโดนอยู่โดนอยู่ไปไหนวะ อีมึงเรียบร้อยมึงจะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง BalorPunch Channel นะครับผมเนื่องจากผมไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับผมในคลิปนี้ก็มาเล่น ลีโอมอร์ด นะครับเป็นตำแหน่ง EXP เนาะตำแหน่ง EXP นะครับหรือ Off Lane นะครับผมตำแหน่งนี้เป็น fighter นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว skin นะ ตอนนี้ผมหาบิวเท่ๆใช้ก่อน <laughs> จะบิวอะไรดีวะ <laughs> คือแบบรีวิว skin สีม่วงครับผมเป็น skin มาใหม่เนาะก็ดูหล่อเท่เลท่อดีนะครับผม แต่ว่าจริงๆผมก็มีดูคาติอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้นี่มันสีม่วงไงมันโอเคไง ไปลุยกันเลยครับ
Welcome to Mobile Legends!
เข้ามาในเกมปึ๊บผมอัพเป็น skill หนึ่งก่อนเลยนะครับผม
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
skill หนึ่งนี่ใช้ในการเคลียร์ creep นะแล้วมันจะเพิ่มโล่ให้กับ
Smash them!
เราอ่ะ
All troops deployed!
จะพูดยังไงดีคือมันก็จะง้างดาบแล้วก็เขาเรียกว่าดาบใช่ไหมดาบหรือมั้ง <laughs> ง้างไว้ปุ๊บมันเป็นดาบแล้วง้างปุ๊บเนี่ยไอ้ระหว่างง้างนี่มันจะไม่ถูกขัดนะผมนี่แทงอย่างนี้ได้เลย ง้างปุ๊บได้โล่ด้วยนะ เราเจออันดุชนะครับผมน้องอันดุชอันด็อกนะฮะ ไอ้ตัวนี้ต้องฟาร์ม stack นี่ ปุ๊บแทงไปมันก็จะมีโล่เลยนะต่างคนต่างก็เป็นตัวที่มีโล่ในตัวนะฮะ มือมึงแรงจังวะนี่มานี่ดิ มันได้ skill 2แทงไป มันยังไม่มีมันมี flick นะ ถ้ามัน flick ทุบเลยมีโอกาสเรียบร้อยเลยเรา แทงไป เอาจริงเว้ยเอาจริงเว้ยเอาจริงโอ้โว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 ้กูว่าแล้วกูว่าแล้ว เพิ่มโล่ก่อนเถอะกับ มันยังไม่เวล4ละแต่ก็กลัวตัวอื่นมาซ้อนนะเอาละพี่ผมเข้าแล้ว เรียบร้อยครับผม
Has been slain.
俺は波風港。爆発に備えて。
นี่ผมก็ต้อง รอได้ skill 2มาปุ๊บเราก็มี ulti จะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับ ลีโอมอร์ด นะ การตี passive ของ ลีโอมอร์ด เนี่ยผมก็จะอธิบาย สั้นๆให้ฟัง ก็จะประมาณที่ว่าเราเนี่ยถ้าเราสามารถทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยจนเลือดศัตรูต่ำกว่า 50% เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ damage ที่แบบเรียกว่าไงวะโอ้โหเดี๋ยวแทง นี่ยังไงมึงเจ็บนะ <laughs> ใช่ถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 50% นะครับผมเราจะตีเหมือนกับคี 100% เลยแต่มันเรียกว่าอะไรมันเรียกว่า damage จริงหรือเรียกว่า bonus damage ใช่ไหม คือมันเหมือนคี 100% แล้วผม มันจะขึ้น โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัดไม่ตอบไม่ได้แล้ว
You have been slain. The enemy has slain the turtle.
ครับผม ulti ผมมาแล้ว ตอนนี้เริ่มสนุกขึ้นหน่อยนึงแล้ว เราต้องรอของนะ นี่มานี่มันมานี่ ยังไงยังไง ทุบทุบแล้วมึงทุบกูเหรอ เนี่ยผลักออกมาครับอุ้ยเฮ้ยมาสองว่ะมาสองว่ะเฮ้ยเฮ้ยเกินไปมึงอะเกินไปละเกินไปละ เกินไปละเกินไปละ มาสองครับผม โยกมาทางนี้สิวะรออะไรเออ เออเออเอ้ยเดี๋ยวก่อน
The oath of a knight transcends life
เราต้องโยกเราต้องโยกโยกหลบโยกหลบ
death.
มีตัวน่ารำคาญแบบตัวแบบวิ่งกวนเรานะครับ รอเราเกิดก่อน เรียกว่ามัน damage แรงนะถ้าพูดถึงนะ แต่ถ้าโดนขัดบ่อยๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน อย่างวาเลียเนี้ย จะเข้าถึงไงวะ <laughs> นี่ก็ต้องแบบ ผมจะต้องทำการเคลียร์ wave ก่อนนะ
Initiate retreat.
เนี่ยต้องเคลียร์ wave นะถ้าไม่เคลียร์ wave ไม่ได้ครับผมอย่าไปมัวบ้า fight นะ
A greater cause kept me from the battlefield.
เนี่ยถ้าเราเคลียร์เสร็จเราค่อยไปช่วยนะครับผม แต่ในส่วนของตรงนี้คือ ไม่มีใครมาใช่ไหม มันต้องมาแล้วไหม ไม่มามาจริงเว้ย
Keep the
ไปมาก่อนปึ๊บมึงมาสิมึงมาดิเฮ้ย มาดิเฮ้ยมานี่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  มึงมาดิเฮ้ยมึงมาดิ มึงมาดิเฮ้ยโอ้โหจะเจ็บอยู่นะ ง้างเขาไว้มึงง้างไว้ง้างเขาไว้ฟิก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 เอ้ย เอ้ยกูเจ็บนะเว้ยกูเจ็บนะเว้ย มันไม่มี skill ulti ครับผม ปั๊บเลย
On my way.
เลือดมันเหลือนิดเดียวเองคลิป ตอนนี้เราก็วิ่งกลับไป ดันเลนก่อน จะเห็นแบบว่าเอ้ยทำไมผมไม่ไปช่วยเลนกลางหรือว่าไปเลนอื่นนะครับผมถ้าเราทิ้งเลนนะครับผมบอกเลยว่า ลุยแบบเขาเรียกว่าไงล่ะเสียเปรียบแน่นอนนะ การ fight เราก็เสียเปรียบนะตอนนี้ก็เป็น2-6นะจากสกอร์นะ ถ้าพูดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบก็ยังไม่ค่อยห่างกันมากเท่าไหร่ครับผมนี่อย่างเงี้ยผม ว่ามันแย่โอ้โหมึงมา2ตัว
Knighthood.
เล่น safe safe ไว้ก่อนนะครับตอนนี้เล่น safe safe ไว้ก่อนศัตรูมันป่วนนะที่นี่ มา2ตัววะมา2ตัวเหรอเฮ้ยใจเย็นๆดี skill 2มันมีดีที่ skill 2พุ่งไปพุ่งมาได้ฮะ เดี๋ยวหนึ่งนะ แป๊บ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  อยู่ในพุ่มครับ
Greater strength I seek.
ไม่โดน แต่อยู่ในนั้นแหละ เนี่ยนี่ มึงมานี่สิเฮ้ย มานี่กูโยกกลับโยกกลับเว้ยโยกกลับเว้ยเออเรียบร้อยครับผม ความเร็วในการเคลื่อนที่มันเร็วอยู่แล้วไง
Yet a glorious
แต่จะให้เร็วกว่านี้ยิ่งดี เดินนำแล้วก็ตูดมันกลับมาแล้วผม
Enemy double kill.
Watch out for flanking! You initiate retreat!
แต่ว่าผมอยากได้แบบ skill เหมือนซูเปอร์แมนอ่ะ อันนี้ก็คล้ายอยู่นะซูเปอร์แมนที่ว่าอยู่ในอะไรวะ อยู่ใน ROV อ่ะ
My guardianship
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงมาเงี้ยมาเงี้ย
is now forever.
มันมาด้วยกันนะครับเขาตี้3ตี้4มั้งไม่รู้ดิ ไอ้ไม่มีตี้4หรอก <laughs> น่าจะตี้3นั่นแหละ ไม่ก็ตี้2คน ดูเล่นเป็นงานมากๆเลยครับฝ่ายตรงข้ามครับต้องระวังนะ หาจังหวะเข้านะผมโคตรแพ้ทางเลยนะอาริสไอฮาริสนะครับ
That day Richburg breathes again.
มันเป็นยังไงไม่รู้มัน slow ผมอะ
Milady, I have sworn to guard you even when I am dead.
โยก ซ้ายโยกขวา จริงๆมันสู้ได้อยู่นะถ้าพูดถึง แต่มันมีโล่ไง นี่จะโยกกลับ ได้ไหมเพื่อนได้เพื่อนนี่โอ้โหติดหนืดติดหนืดติดหนืดเว้ยหนืดเว้ยหนืดเว้ยฟิกใส่เลยครับ ต้องฟันให้โดนนะฟันโคตรแรง ข้างล่างครับผมว้าวอันดัด มึงก็เกินไปอันดัด มึงก็เกินไป มา นี่ มันกล้าสู้อยู่หรอกเอาจริง damage มันนะ ดูโอ้เขาเยอะเขาเยอะ ถามว่าแคร์ไหมไม่แคร์ครับ ผมก็ต้องการเหมือนกัน ต้องการดู map เลยนะ <laughs> รถขี่มาไหน อะไรมึงอะไรมึงครับผมมึงเรียบร้อยนะอย่างเงี้ยมึงเรียบร้อยนะกูบอกเลยอีนี่นี่ นี่ยังไงยังไงมึงอนัทมึงยังไงมึงยังไงมึง เรียบร้อยครับผม
You even
ไม่รอดหรอกเอาจริง ต่อไปต้องออกของกันแล้วนะผมจะเป็นดาบเนี่ย ชื่อไทยก็เรียกว่าสเก็ตดาวมรุตยูนะครับผม ส่วนชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ชื่อว่าอะไรไอโรสโกนะครับดาบโรสโกอะไรซอสอะไรสักอย่างนี่แหละ ไอตัวเนี้ยดี ดีมาก กัน damage burst นะครับผมไม่ว่าจะเวทไม่จะกายภาพได้หมด ulti มาแล้วเว้ย มาสิไอ้หนุ่มติด stun ว่ะ เอ้ยมึงเรียบร้อยมึงเรียบร้อย โดนซะ โดนซะหนีแล้วมึงอะมึงหนีกูเลย บินมาแล้วบินมาแล้ว ยังไงมึงยังไงมึงแทงหนึ่งทีติด slow ไปครับผม มันติดหนืดนะครับผม skill หนึ่งของเราแทงไปติดหนืดนะ แล้วเราก็ได้โล่ด้วยเห็นไหม โคตรเท่ หล่อเท่เหล่ท่อมากครับสีม่วงเลย สีม่วง อันนี้ไปเอาแถวนี้ก่อนมีคนอยากโดนนะฮาริสฮาริส โอ้ยหลุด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 วะหลุดวะหลุดวะ
Milady, I have sworn to guard you even when I am
มีคนอยากโดนว่ะเฮ้ย ว่าไงเพื่อนมึงไปไหนกูลูดมึงกลับแน่เลยตูดกลับตูดกลับตูดกลับฟันไปทีนึงเรียบร้อย
Dirty.
นัดน่าจะ warp แล้วมั้ง หรือไม่ก็รอเคลียร์ creep ป่าอยู่ตรงนั้นแหละ หาของกันได้1ชิ้นเล่นไปเรื่อยครับตัวนี้ ทำจังหวะตัวไหนหลุดก็คือเอาตัวนั้นเลย แทงก็ไม่ได้กลัวแต่ว่าปัญหาก็คือโดนลุมมากกว่าเนาะโดนซีซีหนักๆไม่ไหวครับโดนอย่างวาเลียอย่างเงี้ยเจอฮาริสต่อยผมสู้ยากมากครับแมตช์นี้ ฮาริสมันจะกางพื้นใช่ไหมมันจะกางวงตรงพื้นเป็นรูปไอ้ดาบ อ้าโอ้โหพูดไม่ขาดคำมึงมานี่โดนซะ ยังไงเพื่อนยังไงกูพลิกใส่แล้วเนี่ยพับพับพับโอ้โหโดนเน้นๆเลย ดีมากดีมากขอบคุณที่ฮิวให้
I have sworn to guard you even when I am dead.
อีก20 กว่าวิอ่ะ ต้องรออีก ข้างบนนี่มันแบบ มันเกินไปละอันดุส
We will never surrender.
มันเกินไปละอันดุส
Our turret has been
ไล่ดิเพื่อนไล่ไป วิ่งไม่ได้ขี่ม้าขี่เสือแล้ววิ่งไป คือปล่อยให้เล่นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยสโลไปหนึ่งทีโดนอยู่เว้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่โดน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 อยู่โดนอยู่ไปไหนวะ ตีมึงเรียบร้อยมึงจะหนีกูเหรอหนีมึงหนีกูเหรอมึงหนีกูถูไปตุ้มตามตุ้มตามฟัน skill หนึ่งมาพอดี ดับฉามาแล้วเฮ้ยข้างหลังข้างหลังพี่โดนดักโอ้โหพี่เราโดนดักนี่ แต่ไม่มีเลือด มีเลือดมันจะเล่นยากอยู่ไม่มี ulti ถ้ามี ulti สนุกแน่นอน วิ่งฟันวิ่งฟันเลย
Carrots for you, Barbiel?
ไปเลนกลางต่อครับผมตอนนี้เราก็ต้องทำเลนทำอะไรด้วยนะ
Can't taste
ในระหว่างนี้ผมพยายามช่วยเพื่อนด้วยนะผมเพราะ skill ผมเข้าใน team fight ได้ดี กูจะเปิด ulti ทำไมเนี่ย โอ้โหไม่คือว่าจะเปิดไปแบบถ้าไม่ลัดก็คือแบบวิ่งเข้าใส่เลยกลัวมันจบไม่ได้ ถ้าปิด damage ไม่ได้ก็นั่นแหละครับ มาแล้ว นี่มาแล้วมันมาแล้วผม นี่เกินครึ่งแล้วนะเลือดของหลอดเกินครึ่งแล้วต้องทุบไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยทุบไปเรื่อยทุบไปเรื่อยใจเย็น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 โดนยก ได้ไหม โอ้จอห์นสันมึงเลวมากจอห์นสัน มึงสมควรโดนแบบไอ้นี่ต้องโดนก่อนไอ้นี่มึงคู่แค้นคู่อาฆาตมึงมานี่ดิไอ้หมัดโต
Vile enemy,
ไอ้คนพิการพิกงพิการมึงอะ
yet a glorious battle.
ต้องโดนว่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตัว ผมต้องกันบ้านก่อนต้องเตรียมตัวกันบ้านนะ
Let's go, Barbiel.
ยืนยาวไม่ได้
None shall pass.
มีใครมาพร้อมหลอดไหมนะมันอยู่เลนกลางกันหมดเลย แบตก็จะหมดอีกโหเนี่ย 20% แล้ว สู้ตายสู้ตายลุยลุย กันหลอดครับกันหลอดครับผมกันไปครับบุ๊บ ulti เลยครับผม วับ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 ไม่ต้องห่วง ulti ใช้ไปเลย เหมือนเกรนเจอร์อยู่กลางโอ้ข้างล่างมีฮาริสด้วยตรง buff red ครับผม ต้องไปช่วยพี่ชายแล้ว
Our turret has been
โอ้เอาป้อมแตกเลย ว้าวว้าวว่าไงเพื่อนเอ๋ยนี่
Killing spree. Shut down.
โอ้โห โดนหมัด
An ally has been slain.
ได้ไหมวะ ไว้พวก มาเลยเว้ย ไว้พวก นี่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 กูโดนหนักๆถอยกันถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวไม่ไหว
Launch attack.
ไปนะร่มร่ม โอ้โหมันฉลาดเลยมันกดเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วไปนู่นเลย คือไอรีเทลก็เป็นตัวหนึ่งที่เพิ่งเล่น late game มากๆครับผมเพราะว่าถ้าเกิดไอรีเทลเกิดนี่คือสุดยอดของเราเหมือนกัน ไม่ใช่ตัวผมนะ ตัว the แบกเลย
Turret is under attack.
มาดิเพื่อนมาเร็วโอ้โหมันฮีโร่โชลีโฮไรฮิโร่ยบรบปุ๊บปั๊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 บมึงเป็นยังไงล่ะครับพี่น้องครับ ตบเด็กหัวงอกครับผมเป็นธรรมดานะ
Under attack.
มันต้องเจออย่างนี้แหละครับ เลนล่างว่ะ ทำเลนก่อนแป๊บนึง
Under attack.
มัวไฟไม่ได้ทำเลนด้วย เยอะแยะไปไปกูเดาไม่ผิดเลยนี่มียิงกูเหรอ สามตัวล่างครับผมสามตัวล่างครับผมไม่ใช่สามตัวบนนะสามตัวล่างครับผม ออรีดากาเรโดรีโยโอ้โหเจ็บไว้ ข้ามไปนู่นแล้ว
Ally has been slain.
ยังเคลียร์ wave ก่อนแล้วกัน เฮ้ย อู้ เอาแล้วขึ้นรถแล้ว มันเกินตัวแล้วนะเดี๋ยว
Not ready.
ulti มาอีก2 1สวยๆจ้า ulti มาแล้ว พร้อมเล่นแล้ว ต้องเพิ่มเลือดนะเพิ่มเลือดก่อน มีใครอยู่ไหม ไม่มีว่ะ ulti ครับผมใส่เลยใส่นัวเลย อยู่ไหม ไม่มีฮะ เช็คเลยเช็คอีก ซอยไปซอยไป มาแล้วมาแล้ว คิดว่ามันไม่มีมันมาจริงๆด้วยโอ้ยนยกยนยกโอ้เด้งเลือดได้โหดมากเลยนี่แหละของที่ชอบมา บาเลียรอดได้ไงวะ ตามหน่อยดิเพื่อน
Slain Lord.
ได้ไหม slow โคตรเกลียดเลย slow ทำอะไรไม่ได้ slow ทำอะไรไม่ได้โคตรเกลียดเลย มา เปิ๊บเปิ๊บออกปีกครับผมอยากบินได้อยากเห็นคนไทยบินได้มึงเข้าไปอย่างนี้เลยโอ้โหโอ้โห เดือด ยังไงยังไงพี่โอ้โหมันผลัก ออกไม่ได้อ้าว เฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วโย โย กูตีสโลโอ้โอ้ อุ้ย
Will not fall killed.
มีไหมจ๊ะไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่รถมาแล้ว รถทางด่วน
Heroes gone,
ดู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 มีกี่ตัวจ๊ะ มีกี่ตัวจ๊ะผมมีตัวเดียวเลยไหมจ๊ะไปนู่นแล้วนะ เกียร์เว็บเนี่ย บาเลียวอะ บาเลียไปโอ้โหโอ้โหโอ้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 โหปิดหน้าปิดหลังปิดหน้าปิดหลังอ๋อ
Slain.
เพื่อนเรามาแล้ววะ
Ally has slain Lord.
มาไม่ทันวะ <laughs> มาไม่ทันหลอดวะ
Good game.
Did I keep the oath, or did I break it?
Initiate retreat.
บ้านไปกันเลนไว้ก่อน ต้องช่วยเพื่อน
Initiate retreat.
เดินยาวไม่ได้
Your team destroyed a turret. Our inhibitor turret is under attack.
ปั๊บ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 อันดัดอยู่กลางว่ะ แตกมันให้มันเต็มแล้วเหรอ โอ้โหชนน่าเกลียดมากนี่โดนยกสวยๆ
Killing spree.
ทันไหมวะเนี่ย กูทันหรือเปล่าเนี่ยมาดิ ฮัลโหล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 ต่ำ กูเกลียดมึงว่ะกูเกลียดมึงว่ะโดนทุกดอกโอ้ยังโดนกูอีกกูหลบยังโดนกูอีก <laughs> มึงเกินไปวะเกินไปละ
My guardianship on Ridgeburg is now forever.
หลบมา ซ้ายไปโดนกดขึ้นกดบนโดนทุกอย่างเลย
Your team destroyed a turret.
Let go, Babiel.
Killing spree.
ทันไหมนะ ทันไหมทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหมจ๊ะ
Launch attack.
Heroes gone,
ผมจะเอาเลนล่างก่อนนะ
but oath stands strong.
ป้อมเลน ล่างมัน หอม หวาน
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
เมื่อป้อมเลนล่างมันได้ก็ดีอะสิ
Your team destroyed a turret.
มาดิมาดิ ให้ชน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 หน่อยชนหน่อย ไม่ใช่กูแล้วกันกำแพง นี่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มายังไม่แตกนะยังไม่แตกมาชน ตุ้ม ตุ้มไม่ตุ้มว่ะ
Launch attack.
บึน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 มันขับเก่งนะ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยยังไงล่ะเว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 ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงล่ะเว้ย
Kill.
เรียบร้อยรอมึงแตกไอ้เนี้ยผม ไอ้นี่รอเก็บเพื่อน เดี๋ยว ไม่ไหวไม่ไหว เอาหลอดดีกว่าเดี๋ยวมันจบไม่ได้ นี่ขอบคุณที่ให้เลือดโคตรเยอะ แหม หน่วยบริจาคโลหิตโคตรดีครับมันดัด กี่ตัวนั่นกี่ตัวนั่น มา นี่เข้าไปแล้ว ulti ใส่ไปแล้วปั๊บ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 ไม่ต้องห่วง ulti นะ late game เนี่ยคือ ulti เราเร็วอยู่นะ กูดาวเร็วอยู่เฮ้ยได้ว่ะ มาครับผม ยังไงของมึงยังไงของลูกพี่ มานี่สิ อีก4 วิเตรียมตัวสนุก ส่องมันส่องว่ะมันส่องมันส่อง มันส่องมันจะไปเคลียร์เลนบนหรือเปล่าวะ โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่มึงมาได้บัดเดี๋ยวนี้เลยฮะโอ้มโอ้ไม่นะ <laughs> โอ้ โหเกือบไม่รอดโอ้ย ชนเต็มๆหน้าเลย เอาจบพอดีครับผม โอ้สนุกสนุกตึงเกินไปเหงื่อออกเหลือ ไม่ไหวนะไม่ไหว
Victory!
แต่ว่า skin มันสวยอยู่นะ skin สีม่วงๆมันเนี่ยออกแนวเท่ๆครับผมนี่โคตรเท่อาชาใน <laughs> ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับนี่ก็จะเป็นคลิปที่กลับมาจากหายไปหลายวันเป็นเดือนหรือเปล่าวะนั่นแหละครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับผม ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ